สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้า กินข้าวเช้ากับแม่บัวจ้า เมื่อนี้แม่บัว ป่นปลาดุก ปลาแห้งทอดกรอบ ผักสดหลากหลาย อันนี้ถั่วพู กวางตุ้งดอก สิบบาทค่ะ กำบักใหญ่บักเตค่ะกำละสิบ แม่บัวตำป่นมันยังช่วยให้แม่บัวได้กินผักสดค่ะ มาจ้าหมูกองไอ้น้องเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนมากินข้าวเป็นหมูแม่บัวจ้า อันได้ค่ะ ต้นบักใหญ่บักเต ผักหลากหลาย นานี่ผักถูก ถั่วพูสิบบาท กินสองมื้อแล้วยังบ่หมด กวางตุ้งดอก อ่อนๆ หอมแดงกระเทียมไปคั่ว ปลาดุกย่างเอามาแกะเนื้อป่น เป็นน้ำพริก ถ้าซอยให้แม่บัวกินผักได้ค่ะ กำลังออกดอกหน่อยๆ หมอให้แม่บัวกินผักใบเขียว กินได้หลาย มาเด้อค่ะ ลูกสาวแสนสวยแม่อยู่ทางสวีเดน น้องอาลี กับน้องนัท มากินข้าวเป็นหมู่แม่บัว ลูกชายการสุดหล่ออยู่ทางหาดใหญ่ รักทั้งสองทั้งสามคนค่ะ ลูกเอก ลูกชายเอก ชอบกินอาหารอีสาน มากินไปเข่ากับแม่บัว น้องอ๋อง น้องอ๋องกินป่นปลาดุกเป็นบ่นอ กินน้ำพริกปลาป่นกับแม่บัวเด้อน้องอ๋อง มากินข้าวเป็นหมูแม่บัว เพื่อน เอฟ ซี ทุกคน น้องๆลูกๆหลานๆ กินข้าวเช้าเป็นหมูแม่บัวจ้า เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน ปลาข้าวซอย ค่ะ แม่บัวขอจบคลิปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ